สวัสดีครับ ผมโปป๊อปแล้วก็บิวนะครับ จาก Funtastic Golf School วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการ set up แล้ว การ set up แบบเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่วันแรกของ การเรียนกอล์ฟเลยนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยครับ เวลา set up เนี่ยไม่ต้องเอาไม้เอาคืนมานะครับ ให้ยืนลองยืนเท้าแคบก่อนปกติก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสมมุติลูกอยู่ตรงกลางนะครับ แยกเท้าซ้ายเท้าขวาให้เท่ากันประมาณไหล่เรา โอเค ดีครับ เสร็จแล้วเอามือ วางพาดไว้บน ขาเฉยต้นขาเฉยนะครับ ดันลงมาข้างล่าง ดันลงมาตรงๆให้ก้นไปข้างหลัง ดันลงมาตรง ดีครับ โอเค ให้ตำแหน่งนิ้วเนี่ยอยู่เหนือหัวเข่าพอนะครับ แล้วทิ้งเข่ามาข้างหน้า เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยครับ น้ำหนักเนี่ยมันจะไปลงที่ส้นเท้ามากเกินไป เราจะพยายามให้น้ำหนักเนี่ย ตอน set up เนี่ยอยู่กลางข้อหน้า หรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยครับเขาเรียกว่า ball foot นะครับโอเค ได้แล้วตำแหน่งโอเคดีครับ ปล่อยแขนลงมาตรงให้มือแปะกันเหมือนพนมมือโอเค แค่นี้ครับ ปล่อยมาตรงนะครับลองเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสบายๆเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ พื้นฐานไม่ต้องคิดมากถ้าเกิดเราเหวี่ยงได้อย่างเงี้ยแสดงว่ามันโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายืนห่างเกินไปหยุดสิครับโอเคถ้าเกิดยืนห่างเกินไป การเหวี่ยงเนี่ย มันจะไปเหวี่ยงที่มันออกข้างละมันจะเป็นมาอีกข้างหนึ่งนี่ครับ หรือว่าถ้าเกิดมือเราใกล้เกินไป มันมีโอกาสที่ตัวเราเนี่ยจะตัวตรงมากเกินไป แล้วมันจะเหวี่ยงไม่ได้โอเคเนี่ยติดนะครับโอเคเซตได้ถูกโอเคทิ้งดิ่งมาเฉยตำแหน่งมือเนี่ยโดยปกติแล้ว จะควรจะอยู่ข้างหน้าเท้าแหละแค่นี้เองนะครับโอเคสวยมากจับมาให้ดูหน่อยโป๊ะเจ๊โอเค แค่นี้ครับก็เป็นการ set up ง่ายๆละที่ใครๆก็ทำได้ ลองเอาไปทำดูนะครับ